สวัสดีครับ วันนี้จะมาเฉลยข้อสอบ Pat หนึ่งมีนาห้าหกนะครับ โจทย์บอกว่าให้ R แทนเซตของจำนวนจริง พิจารณาข้อความต่อไปนี้กอไก่ ความสัมพันธ์ เซตของ x y ที่เป็นสมาชิกของ R Cartesian R โดยที่ x กำลังสองบวก y กำลังสองเท่ากับสี่ x คูณ y มากกว่าศูนย์เป็นฟังก์ชัน ขอไข่ ถ้า f(x) เท่ากับเซตของ x ลบสองเมื่อ x น้อยกว่าเท่ากับศูนย์และเท่ากับ x กำลังสองเมื่อ x มากกว่าศูนย์และ g สาม x ลบหนึ่งเท่ากับ สอง x กำลังสองบวก สาม x สำหรับ x ที่เป็นสมาชิกของ R แล้วค่าของ gof inverse ยี่สิบห้า เท่ากับ สิบสี่ ข้อใดต่อไปนี้ถูกต้อง ข้อนี้นะครับ โจทย์ถามหาว่าข้อใดต่อไปนี้ถูกต้องก็คงจะเช็คข้อกอไก่กับข้อขอไข่ทีละข้อ ทีนี้ข้อกอไก่เนี่ยนะครับ เราเห็นตามคำพูดแล้วปุ๊บเนี่ยเขากำลังเช็คว่าเป็นฟังก์ชันหรือเปล่า ซึ่งการเช็คว่ามันเป็นฟังก์ชันหรือเปล่า สิ่งที่ง่ายๆอย่างหนึ่งของมันคืออะไรครับ คือเรื่องของการวาดกราฟนะครับ เราใช้เรื่องของการวาดกราฟ ถ้าหากว่านะครับ เราเอ่ออยากจะเช็คว่าเป็นฟังก์ชันหรือเปล่า ทำไงครับ หนึ่งคือถ้าเช็คว่าเป็นฟังก์ชันหรือเปล่า คือให้วาดกราฟแล้วลากเส้นแนวตั้ง ถ้าตัดมากกว่าหนึ่งจุดนะครับ ถ้าตัดมากกว่าหนึ่งจุด แปลว่าไม่เป็นฟังก์ชัน ถูกไหมครับ แต่แต่มันมันมาพร้อมกันกับพวกฟังก์ชันหนึ่งต่อหนึ่งนะครับ เราบอกว่าถ้าเช็คว่าฟังก์ชันที่ให้มาเป็นฟังก์ชันแบบหนึ่งต่อหนึ่งหรือเปล่า ให้วาดกราฟออกมาแล้วลากเส้นตัดเป็นเส้นแนวนอน ถ้าตัดมากกว่าหนึ่งจุดนะครับ เอ่อก็จะไม่เป็นหนึ่งต่อหนึ่งนะครับ อันนี้คือพื้นฐานในการเช็คเลยนะครับ โดยเช็คจากกราฟ ซึ่งข้อนี้เนี่ยสิ่งที่พี่แบงค์เห็นอยู่ก็คือกราฟนี้มันคือกราฟ x กำลังสองบวก y กำลังสองเท่ากับสี่ มันคือโครงสร้างของเรื่องกราฟวงกลมนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวนี้พี่แบงค์บอกว่าจากข้อกอไก่ กราฟนี้มีจุดศูนย์กลางอยู่ที่ ศูนย์ ศูนย์ นะครับ pattern ของสมการวงกลมคืออะไรนะ คือ x ลบ h ทั้งหมดยกกำลังสองบวก y ลบ k ทั้งหมดยกกำลังสองมีค่าเท่ากับ r ยกกำลังสองนะครับ ซึ่งในที่นี้ถ้าเราลองเปรียบเทียบกับสูตรตัวนี้แล้ว เราสามารถสรุปได้ว่า hk คือ ศูนย์ ศูนย์ นะครับ แล้วก็รัศมีตัวนี้ทำให้มันเป็น r กำลังสอง รัศมีก็คือ สองกำลังสอง ตัวนี้ก็คือ สอง แปลว่าโครงสร้างของมันคือกราฟวงกลม รัศมี สอง หน่วย ถูกไหมครับ ทีนี้แต่มันมีเงื่อนไขข้างหลังมา อย่าลืมนะครับ เขาบอกมาว่า x คูณ y ต้องมากกว่าศูนย์ การที่ x คูณ y มากกว่าศูนย์แปลว่า แปลว่าอะไรครับ ถ้า x คูณ y มากกว่าศูนย์แปลว่า x ต้องมากกว่าศูนย์และ y มากกว่าศูนย์หรือไม่ก็ หรือไม่ก็อะไรครับ x ต้องน้อยกว่าศูนย์และ y ต้องน้อยกว่าศูนย์ซึ่งเราบอกว่าถ้าหากเป็นเรื่องของพวกนี้ x มากกว่าศูนย์ y มากกว่าศูนย์มันก็คือเรื่องของ quadrant ที่หนึ่งถูกไหมครับ เพราะว่ามีค่าเป็นบวกบวกกับถ้าหากเป็น x น้อยกว่าศูนย์และ y น้อยกว่าศูนย์ก็คือเป็นลบลบถูกไหมครับ ก็เป็น quadrant ที่สามถูกไหมเพราะฉะนั้นแปลว่า quadrant อื่นพี่แบงค์จะใช้ไม่ได้เลย ในที่นี้พี่แบงค์ก็เลยตัด quadrant ที่สองทิ้งนะครับ โอเคไหมแล้วก็ตัด quadrant ที่สี่ทิ้ง แต่สิ่งหนึ่งที่ห้ามลืมเลยก็คือเราต้องมาวิเคราะห์ด้วยว่าจุดบนแกน x นั้นจะเป็นจุดโปร่งหรือจุดทึบ ซึ่งคราวนี้เขาบอกว่า x คูณ y มากกว่าศูนย์แปลว่ามันเป็นศูนย์ไม่ได้ แปลว่าตรงนี้ต้องเป็นจุดโปร่งทิ้งไว้ ถูกไหมครับ โอเคไหมทีนี้พอมันเป็นจุดโปร่งทิ้งไว้เนี่ยพี่แบงค์ก็เลยบอกว่าเอ่อถ้าเราลากเส้นแนวตั้งมาตัดดูนะครับ คราวนี้พี่แบงค์เอาเส้นสีส้มมาตัดดูแล้วกัน ลองตรวจสอบดู พอตรงนี้ก็ตัดแค่หนึ่งจุดตลอดเลยปะครับ สังเกตไหมครับ หรือแม้แต่ตรงกลาง จริงๆตรงกลางเท่ากับมันไม่ตัดกันเลย เพราะว่าเป็นจุดโปร่งทั้งคู่ ถ้าลากเส้นลากเส้นยังไงก็ตาม ปรากฏว่ามันตัดแค่หนึ่งจุดเสมอ หรือไม่ก็ไม่ตัดเลย เพราะฉะนั้นข้อสรุปตรงนี้เขาบอกว่าถ้าตัดมากกว่าหนึ่งจุดจะไม่เป็นฟังก์ชัน แต่ตอนนี้เราไม่มีตรงไหนที่ตัดมากกว่าหนึ่งจุด จึงสามารถสรุปได้ว่ามันเป็นฟังก์ชันอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้พี่แบงค์รู้แล้วว่าข้อกอไก่เป็นประโยคที่ถูก โอเค ทีนี้ถัดมาข้อขอไข่ละกันแบงค์ขอลบตรงนี้ทิ้งนะครับ ข้อขอไข่ ในข้อขอไข่เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาตรวจสอบหาค่ากันนะครับ โอเค ลบทิ้งหมดละ ตอนนี้เขากำหนดมาให้ว่า fx มีค่าเท่ากับ x ลบสองเมื่อ x น้อยกว่าหรือเท่ากับศูนย์กับเป็น x กำลังสองเมื่อ x มากกว่าศูนย์แล้วก็กำหนดมาให้ด้วยว่า g สาม x ลบหนึ่งมีค่าเท่ากับ สอง x กำลังสองบวก สาม x แล้วโจทย์ถามหาว่า g o f inverse ของ ยี่สิบห้า มีค่าเท่ากับ สิบสี่ หรือเปล่านะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้พี่แบงก์ก็เปรียบเสมือนกับว่าพี่แบงก์จะต้องไปหาว่า G O F inverse มีค่าเท่าไหร่คำว่า G O F inverse มันคือ G O F inverse ของ ยี่สิบห้า มันคืออะไรครับ ความหมายก็คือ G ของ F inverse ยี่สิบห้า ดังนั้นแปลว่าพี่แบงค์จะต้องไปหา f inverse ยี่สิบห้า มาจาก fx อยู่ โอเคแบงค์บอกว่าถ้าสร้าง fx นะครับเออมี fx อยู่แล้วอยากจะหา f inverse step พื้นฐานเลย อันนี้คือทำโดยพื้นฐานเลยนะ อย่างแรกคือ ตัวนี้คือ x ลบสองกับ x กำลังสองเมื่อ x น้อยกว่าเท่ากับศูนย์กับเมื่อ x มากกว่าศูนย์ถ้าจะหานะครับ เราจะต้องไปสร้าง y มาก่อนว่า y มันเป็นยังไงบ้างนะครับ จากกรณีที่หนึ่งเรารู้ว่าค่า x น้อยกว่าเท่ากับศูนย์แปลว่าถ้าลบสองเข้ามาทั้งสองข้าง แปลว่า x ลบสองต้องน้อยกว่าเท่ากับลบสองถูกไหมครับ ลบสองเข้ามาทั้งสองข้าง จึงบอกได้ว่า fx ในกรณีนี้เนี่ย ซึ่ง fx โดยปกติของเราก็คือตัว y y ต้องน้อยกว่าลบสองน้อยกว่าเท่ากับลบสองนะครับ ส่วนกรณีข้างล่างล่ะ ถ้าพูดถึงกรณีข้างล่างนะครับ ยาวไป โอเค ตัวนี้เราบอกว่า x มากกว่าศูนย์อยู่ ถ้าหากว่าพี่แบงค์ทำให้มันเป็นตัวยกกำลังสอง x กำลังสองก็ยกกำลังสองสองข้างนะครับ ยกกำลังสองสองข้าง มันก็ยังคงมากกว่าศูนย์อยู่ จึงทำให้รู้ว่า y ก็ต้องมากกว่าศูนย์ด้วยนะครับ โอเค เพราะฉะนั้นตอนนี้เท่ากับพี่แบงค์มีสองกรณี คือมีกรณีที่หนึ่งกับมีกรณีที่สองจะมาทำ f inverse กัน f inverse ก็แบ่งกรณีที่หนึ่งมานะครับ เป็น y เท่ากับ x ลบสองเมื่อเมื่ออะไร x น้อยกว่าเท่ากับศูนย์แล้วก็โอ้ อันนี้เมื่อกี้เขียนผิดนิดนึง ตรงนี้คือต้องเป็น y น้อยกว่าเท่ากับลบสองขอโทษครับ โอเค อ่ะ อันนี้ลบสอง ตัวนี้ก็คือ y น้อยกว่าเท่ากับลบสองนะครับ เพราะฉะนั้นพอทำเป็น f inverse ปั๊บ มันคือการที่เอา x กับ y สลับที่กัน พี่แบงก์ก็บอกว่ามันคือ x เท่ากับ y ลบสอง แต่อย่าลืมนะครับว่าจะต้องเปลี่ยนตรงนี้กับตรงนี้สลับกันด้วย มันก็เลยกลายเป็นคำว่า y น้อยกว่าเท่ากับศูนย์ x น้อยกว่าเท่ากับลบสองแทน เพราะฉะนั้นพอตรงนี้จัดรูปมาให้มันกลายเป็นคำว่า y เท่ากับ มันคือ y เท่ากับ x บวกสอง หรือเราสามารถสรุปได้ว่า f inverse ในกรณีที่หนึ่งนั้นมีค่าเท่ากับ x บวกสอง เมื่อ เมื่ออะไร เมื่อ x น้อยกว่าเท่ากับลบสองกับ y น้อยกว่าเท่ากับศูนย์นะครับ ทีนี้ถัดมาล่ะ ถัดมาในกรณีที่สอง ถ้าพี่แบงค์เอากรณีที่สองมาเขียนต่อ กรณีสองบอกไว้ว่า บอกไว้ว่า y มีค่าเท่ากับ x กำลังสอง เมื่อ x มากกว่าศูนย์ y มากกว่าศูนย์ ถ้าอยากจะทำ f inverse ก็คือเอา x กับ y สลับที่กัน ก็เลยกลายเป็น x เท่ากับ y กำลังสอง เมื่อ y มากกว่าศูนย์ x มากกว่าศูนย์นะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้พี่แบงค์ถอดกำลังสองสองข้าง มันกลายเป็น บวกลบ root x ถูกปะครับ เท่ากับ y ดังนั้น y เราบอกได้ว่า ดังนั้นตอนนี้นะครับ y จึงมีค่าเท่ากับบวกลบ root x เมื่อ x มากกว่าศูนย์ y มากกว่าศูนย์ แต่เราจะใช้แค่ตัวบวกหรือตัวลบครับ มาลองดูกันจากเงื่อนไข การที่ให้เขียนเงื่อนไขก็เพื่อเหตุผลพวกนี้นะครับ ในการเลือกตัวบวกตัวลบ เราบอกว่า x ต้องมากกว่าศูนย์แน่นอนอยู่ใน root ก็ต้องมากกว่าศูนย์ การที่ y มากกว่าศูนย์แต่ y มันเท่ากับบวกลบอยู่ แล้วเราบอกว่า y ต้องมากกว่าศูนย์ แปลว่ากรณีลบอะครับ มันใช้ไม่ได้ ดังนั้นเราเลยบอกได้ว่า y ต้องมีค่าเท่ากับ square root x เมื่อ x มากกว่าศูนย์ y มากกว่าศูนย์ จึงบอกได้ว่า f inverse x ในกรณีที่สองคือ square root x เมื่อ x มากกว่าศูนย์ y มากกว่าศูนย์ อันนี้คือกรณีที่สอง สรุปแล้วพี่แบงค์รู้ f inverse ของของข้อนี้แล้วถูกไหมครับ อ่ะโอเค ถ้าพี่แบงค์รู้ f inverse พี่แบงค์เอาข้อมูลกลับมานะครับ เราอยากจะหา f inverse ยี่สิบห้า พี่แบงค์ขอลบตรงนี้นะครับ จะได้เอาที่กลับขึ้นมา เพราะตอนนี้เราจะเปลี่ยนว่าเราจะใช้เป็น f inverse แล้วถูกปะโอเค เพราะฉะนั้นตอนนี้พี่แบงค์รู้แล้วมาว่า สรุปแล้ว f inverse x มีค่าเท่ากับมีกี้มีค่าเท่ากับอะไรครับ มีค่าเท่ากับ x บวกสองในกรณีที่หนึ่ง เมื่อ x น้อยกว่าเท่ากับลบสอง y น้อยกว่าเท่ากับศูนย์ กับกรณีที่สอง บอกไว้ว่า f inverse เท่ากับ root x เมื่อเมื่อ x ต้องเป็นไงครับ x ต้องมากกว่าศูนย์ y ต้องมากกว่าศูนย์นะครับ โอเค เพราะฉะนั้นตอนนี้พี่แบงค์กำลังจะหา f inverse ของยี่สิบห้า ยี่สิบห้าอยู่ในกรณีไหนเอ่ย ก็อยู่ในกรณีล่างปะครับ มันอยู่ในกรณีนี้ เพราะฉะนั้น f inverse ยี่สิบห้า จึงมีค่าเท่ากับ square root ของ ยี่สิบห้า เท่านั้น ซึ่งก็เลยกลายเป็นเลข ห้า โอเค ตอนนี้พี่แบงค์รู้แล้วว่าตรงนี้คืออยากจะหา g ของ ห้า นะครับ เพราะว่า f inverse ยี่สิบห้า มีค่าเป็น ห้า ประเด็นถัดมาก็คือเราอยากจะหา จี ห้า จะทำยังไง แต่ตอนนี้มันเป็น จี สาม x ลบหนึ่ง โอเค งั้นพี่แบงค์ขอเคลียร์ตรงนี้ทิ้งนิดนึงนะครับ โอเค ถ้าใครไม่ทันลองเปิดกับวิดีโอกลับไปดูอีกทีหนึ่งนะ จะได้จดได้ดีๆ โอเคนะครับ ทีนี้ตัวนี้เราอยากได้ จี ห้า แต่เรามีข้อมูลเป็น จี สาม x ลบหนึ่ง มันก็บอกว่า g ของ สาม เอ็กซ์ ลบหนึ่ง มีค่าเท่ากับ สอง เอ็กซ์ กำลังสองบวก สาม เอ็กซ์ ตัวเนี้ยพี่แบงค์ใช้ทริค A เข้ามาช่วยก็คือในการหา gx นะครับ เราบอกว่า a มีค่าเท่ากับ สาม เอ็กซ์ ลบหนึ่ง ดังนั้น a จึงมีค่าเท่ากับ เอ่อ ขอโทษครับ ย้ายข้างกลับมานะ ย้ายหนึ่งกลับมา อันนี้เป็นทริคนะครับ ลองเปิดกลับไปทบทวนดู x เดียวก็เลยมีค่าเท่ากับ a บวกหนึ่งส่วนสาม แล้วพี่แบงก์ก็เอาสองตัวนี้ a กับ a บวกหนึ่งส่วนสาม เออ สีนี้ไม่เห็น เอาเป็น a กับ a บวกหนึ่งส่วนสาม เอา a แทนที่ตรงไหน แทนที่ สาม เอ็กซ์ ลบหนึ่ง แปลว่าตรงนี้กลายเป็น a เอา สาม a เอา a บวกหนึ่งส่วนสาม แทนที่ตรง x ทั้งหมด เพราะฉะนั้นตอนนี้สิ่งที่พี่แบงค์ได้มาใหม่นะครับ ก็คือกลายเป็นว่า g a มีค่าเท่ากับ สอง a บวกหนึ่งส่วนสาม ทั้งหมดยกกำลังสอง บวกกับ สาม คูณกับ a บวกหนึ่งส่วนสาม ซึ่ง ซึ่งตอนนี้เนี่ย ถ้าพี่แบงค์จะหาค่าจะทำยังไงต่อดี เรารู้แล้วนี่ครับว่าเราอยากจะหา จี ห้า งั้นเราก็แทนค่า a ด้วยเลข ห้า ตัวนี้ก็เลยกลายเป็น สอง คูณกับ ห้า บวกหนึ่งส่วนสาม ทั้งหมดยกกำลังสอง บวกกับ สาม คูณกับ ห้า บวกหนึ่ง ส่วนสาม เพราะฉะนั้นตัวนี้คือ สอง คูณกับ หก ส่วนสาม ทั้งหมดกำลังสอง บวกกับ สาม คูณกับ หก ส่วนสาม ถูกไหมครับ อ่ะ คิดเลขต่อเร็ว เอา สาม ตัด หก เหลือ สอง สาม ตัด หก เหลือ สอง เพราะฉะนั้นตรงนี้กลายเป็น สอง สองกำลังสองได้ สี่ บวก สาม คูณ สอง ซึ่งก็เลยกลายเป็น แปด บวก หก หรือก็คือ สิบสี่ ดังนั้นแปลว่าตอนที่เขาสรุปมาว่าข้อขอไข่ จี โอ เอฟ inverse ยี่สิบห้า เท่ากับ สิบสี่ จึงเป็นคำตอบที่ถูกต้องอยู่แล้วนะครับ ข้อขอไข่ก็เลยถูกด้วย ดังนั้นจึงตอบกถูกขอถูก โอเคไหมครับ แต่ทีนี้เนี่ยถ้าอันนี้เมื่อกี้ที่พี่แบงค์สอนมาทั้งหมดเนี่ยมันเป็นวิธีพื้นฐานทั่วๆไปนะครับ ก็คือพยายามจะทำให้ดูในรูปของพื้นฐานในข้อขอไข่ แต่ทีนี้ถ้าพี่แบงค์อยากจะทำวิธีที่มันเร็วขึ้นบ้างล่ะ อ่ะ มาลองดูกันว่าจะทำยังไง เอ่อ ขอลบหมดเลยนะครับ ตัวนี้แบงค์จะไม่ใช้ แบงค์บอกว่า จะพูดให้ฟังในเรื่องของวิธีลัดอันนี้นะครับ ถ้าหากเป็น จี โอ เอฟ inverse ของ ยี่สิบห้า ซึ่งเรารู้ว่ามันคือ G ของ F inverse ยี่สิ ห้า นะครับ ตัว f inverse ยี่สิบห้า เนี่ย ถ้าพี่แบงค์พูดมาถึงก่อน หรือฟื้นก่อนนะครับ ว่าปกติแล้วความสัมพันธ์ระหว่าง f inverse กับ fx มันสัมพันธ์กันยังไง fx เราจะมีค่า x กับค่า y แล้วก็ f inverse x เราก็มีค่า x กับค่า y เช่นกัน แต่ความสัมพันธ์ของมัน มันอยู่ที่ว่า x ของตอนปกตินั้น จะมีค่าเท่ากับค่า y ของตอน inverse แล้ว x ของตอน inverse นั้นจะมีค่าเท่ากับค่า y ของตอนปกติ ตำแหน่งตัวนี้นะครับ ยี่สิบห้า มันคือตำแหน่งของ x ในตอน inverse อยู่ เปรียบเสมือนกับว่าตอนนี้พี่แบงค์รู้ว่า x ของตอนปกติคือ ยี่สิบห้า เอ่อ ขอโทษครับ x ของตอน inverse คือ ยี่สิบห้า ซึ่งมันจะถ่ายทอดค่าว่า y ของตอนปกติคือ ยี่สิบห้า ด้วย y ของตอนปกติก็คือตัวนี้ ถูกไหมครับ อันนี้คือ y ของตอนปกติ เพราะฉะนั้นก็เลยเอา ยี่สิบห้า มาเท่ากับ สอง กรณีคือ x ลบสอง แล้วก็ x น้อยกว่าเท่ากับ ศูนย์ กับเป็น x กำลังสอง เมื่อ x มากกว่า ศูนย์ แล้วก็แบ่งออกมาเป็น สอง กรณีเลยนะ ทำกรณีที่ หนึ่ง ยี่สิบห้า เท่ากับ x ลบสอง x เดียวก็เลยได้ ยี่สิบเจ็ด อยู่ตรงกับสิ่งที่อยากได้ไหม ตรงกับเงื่อนไขหรือเปล่า เงื่อนไขบอกว่า x ต้องน้อยกว่าเท่ากับ ศูนย์ แปลว่ากรณีนี้ใช้ไม่ได้ เพราะว่าเราได้ ยี่สิบเจ็ด ทีนี้ในกรณีที่สองคือ ยี่สิบห้า เอามาเท่ากับ x กำลังสอง แปลว่า x ได้เท่ากับบวกลบห้า แต่เราอยากได้กรณีที่เป็น x มากกว่า ห้า เท่านั้น แปลว่าลบก็ใช้ไม่ได้อีก จึงบอกได้ว่า x ตอนนี้คือเลขห้า นี่คือ x ของตอนปกตินะครับ ถ้าเรารู้ว่าตัวนี้คือเลขห้าไปแล้ว x คือเลขห้า ซึ่งมันก็จะถ่ายทอดมาที่ค่า y ออกมาเป็นที่เลขห้าด้วย นั่นหมายความว่า y ของตอน inverse มีค่าเท่ากับเลขห้านั่นเอง เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เลยกลายเป็น g ของห้า เห็นไหมครับ พี่แบงค์ไม่ต้องไปสร้าง f inverse เลย ไม่เสียเวลา แต่ต้องเข้าใจพื้นฐานของตรงรูปตัวนี้ให้ได้นะครับ ตรงเนี้ยเป็นสิ่งสำคัญในรูปนี้นะครับ ซึ่งลองทำความเข้าใจดูดีๆ ไม่งั้นก็ลองกลับไปเปิดหนังสือดูนะครับ จะมีรายละเอียดให้อ่านอยู่ โอเค ทีนี้พอช็อตที่สองพี่แบงค์บอกว่าอยากจะหา จี ห้า ตอนนี้เรารู้ว่า g สาม x ลบหนึ่ง มีค่าเท่ากับ สอง x กำลังสองบวก สาม x ถ้าเราอยากจะหา จี ห้า แปลว่าเราต้องการทำให้ก้อนนี้ทั้งก้อนมันคือเป็นเลขห้าอยู่ งั้นพี่แบงค์ไปหาค่า x มาครับ ถ้าให้ สาม เอ็กซ์ ลบหนึ่ง เท่ากับห้า x มันจะเป็นเท่าไหร่ ก็แก้สมการย้ายหนึ่งไปบวกคือหก ย้ายสามไปหารคือสอง เพราะฉะนั้นข้อนี้แปลว่าเขาอยากจะหาเมื่อ x เป็นสอง เอา x เป็นสองลงไปใส่แทนค่าเข้าไปที่ตัว x ทั้งหมดนะครับ ก็เลยกลายเป็นสามคูณสองลบหนึ่งเท่ากับสองคูณสองกำลังสองบวกสามคูณสอง ตัวนี้ออกมาก็เลยกลายเป็น g หกลบหนึ่งเท่ากับสองคูณสี่บวกสามคูณสองได้หก ตัวนี้ก็เลยกลายเป็น จี ห้า เท่ากับแปดบวกหกหรือก็คือสิบสี่ เห็นไหมครับว่าสรุปแล้วพี่แบงก์ก็ได้สิบสี่ออกมาเท่ากันกับที่เมื่อกี้ทำ แต่ทำเร็วกว่าเยอะเลยแหละ ถ้าหากว่ารู้วิธีพวกนี้นะครับ ก็สรุปนะครับ ยังไงก็ตามข้อนี้พี่แบงค์ตอบกอถูกขอถูก ลองทบทวนทั้งวิธีตรงทั้งวิธีลัดดูนะครับ มีความสำคัญทั้งสองวิธี โอเคนะครับ